สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming กับวิดีโอไกด์การสู้บอสลูกบาศก์สายฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากในส่วนของการจัดทีมก่อนนะครับ เริ่มที่ตัวแรกก็คือตัว damage หลัก ซึ่งตัว damage หลักเนี่ยมีทั้งหมด 4 ธาตุที่ผมคิดว่าน่าใช้ก็คือธาตุไฟ น้ำ น้ำแข็ง แล้วก็ลม เพราะว่า 4 ธาตุที่พูดไปเนี่ยจะทำปฏิกิริยากับบอสที่เป็นธาตุสายฟ้าได้ แต่ที่ผมแนะนำที่สุดก็คือธาตุไฟ เพราะว่า overload เนี่ยมันแรง แล้วก็อาวุธที่ผมใช้คือไม่ได้มีอะไรมาก เป็น 3 ดาวธรรมดา ส่วน artifact ก็ใช้เซตเพิ่มพลังโจมตีทั้ง 2 อันนะครับ ต่อมาตัวที่ 2 ผมเอามาเป็น damage รองแล้วก็มา buff เพื่อน ก็จะใช้ artifact เป็นเซต Instructor นะครับ ก็คือพอกดใช้ skill แล้วจะเพิ่มความชำนาญธาตุให้กับทั้งทีม ชำนาญธาตุก็คือทำให้ combo ธาตุต่างๆเนี่ยมันแรงขึ้นนะครับ ตรงนี้เอามาแค่กด skill แล้วก็เปลี่ยนออก
なるんだろう。
แล้วก็ตัวของบาบาร่าก็เอามา tank แล้วก็ heal ด้วย อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คืออาวุธ ก็คือเวลาที่ผมเลือกบาบาร่า จากนั้นผมสลับเอาบาบาร่าออกเนี่ย ตัวที่เข้าทีหลังก็จะได้ buff เพิ่มพลังโจมตีนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวของแอมเบอร์ จริงๆแล้วตัวสุดท้ายนี้ไม่ได้ fix คือผมว่าใช้แค่ 3 ตัวแรกมันก็ผ่านได้แล้ว แต่ว่าที่เอามาก็เพื่อที่ถ้าเราได้ธาตุไฟ 2 ตัวในทีมเนี่ย มันจะเพิ่มพลังโจมตีขึ้น 25% ก็เอามาเร่ง damage ให้ค่าเร็วขึ้นแค่นั้นเองนะครับ
元気がないの？
คือน่าจะไม่ได้เลือกใช้เลย
私が作ったスパイシードリンク飲んでみて。シャキッとするよ。
โอเค พร้อมละ เดี๋ยวคราวนี้มาสู้กับบอสกัน สำหรับบอสประเภทลูกบาศก์นี้นะครับ เราจะโจมตีมันไม่ได้นะ คือเราต้องรอให้มันโจมตีก่อน แล้วให้มันเผยเป็นจุดอ่อนออกมา เราถึงจะโจมตีที่แกนกลางของมันแล้วทำ damage ได้ ซึ่งบอสแต่ละตัวเนี่ย มันจะมีท่าที่พอมันใช้แล้วมันจะเปิดเผยจุดอ่อนนานเป็นพิเศษนะครับ อย่างของตัวนี้ก็คือถ้าโจมตี 3 ครั้งเนี่ย ไอ้ที่ต่อยตบนะครับ3ครั้งติดนะครับ มันจะเปิดเผยจุดอ่อนนานมาก เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ไม้ตายเนี่ยก็ไว้ใช้ในจังหวะนี้นะครับ คราวนี้ combo ของผมเร่ง damage ทำยังไง ผมก็เริ่มจากเลือกตัวบาบาร่าก่อน แล้วพอจังหวะจะโจมตีบอสเนี่ย ผมก็เอาตัว damage หลักเข้ามา ผมก็จะได้ buff จากหนังสือ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นตัว damage รองกด skill เพื่อ buff ทั้งทีม แล้วก็กลับมาเป็นตัว damage หลักโจมตีต่อ คือ combo มีแค่นี้นะครับ แต่ว่า damage ที่ได้เนี่ยคือรุนแรงมาก
熱々でしょ？
足元に気をつけて。
よいしょ。
แล้วก็ท่านี้ของบอสนะครับ เราสามารถวิ่งไปตรงกลางเพื่อไปโจมตีบอสฟรีๆได้เลยนะ แต่ว่ามันจะมีจังหวะย้อนกลับนะครับ ซึ่งเราก็ต้องวิ่งออกให้ทัน ไม่งั้นจะโดน damage แต่วันนี้ผมวิ่งไปโดนเลเซอร์เอง <laughs> อันนี้พลาดเอง คราวนี้พอบอสใกล้ตายนะครับ ผมแนะนำให้เก็บท่าไม่ตายเอาไว้ เพราะว่าเดี๋ยวพอบอสพลังชีวิตเหลือน้อยเนี่ย มันจะไปตรงกลางแล้วก็เรียกผลึกออกมา3อัน ซึ่งเราต้องใช้ damage ธาตุเท่านั้นในการโจมตีผลึกพวกนี้ ถ้าเกิดว่าเราโจมตีพังไม่หมดเนี่ย บอสมันจะได้ฟื้นพลังชีวิตนะครับ แล้วเราต้องมาตีผลึกใหม่ คือถ้าเราตีได้อันนึงเนี่ย ครั้งต่อไปมันก็จะมี2นะครับ ก็ตีไปเรื่อยๆจนมันแตกทั้งหมดนั่นแหละ ก็เป็นอันเรียบร้อยกับบอสตัวนี้นะครับ ก็ไม่ยากมาก หวังว่าจะพอเป็นแนวทางได้ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ทำมาเพิ่มสำหรับบอสตัวอื่นอีก ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม และเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ